อะไรคะใครคะพร้อมแล้วค่ะ
มาแล้ว
ฉันค่ะฉันค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะอ่ะเชิญพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะเชิญเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ตอบ
พร้อมเลยค่ะ
ใช่อันนี้พี่ขอแล้วนะได้แค่นั้นเพราะว่าตอนแรกจะไม่ได้เลยตอนแรกจะไม่ได้เลยเพราะว่าเพราะว่าก็มีโอกาสสอบแต่ว่าไม่ได้สอบเรื่องเรื่องเอ่อ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเลย ฝากด้วยนะคะ
เรื่อง
คำสมิดา
อืมอะไร
กันสวยมากค่ะฉันเหยียบคนอยู่แล้ว
เออ
หางยาวนิดนึงอะเพื่อน
ตรงกลางเลยลูกตรงกลางจ้ะ
ได้ไหมลูก
น้องจัดการ
น้องจัดการ
ว่า จ้ะ
น้องมาตรงกลาง
ค่ะ
กันหน่อย
อะไรคะ
ชิดๆกันลูก
ชิดๆกันหน่อย
เออหนาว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 
หนาวหนาว
ระวังไฟนะ
สามารถไปจ้า
ค
ชินจ้าเรื่องนี้แนะแนะแนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่า
ค่ะ
่ะค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
ค่ะเราทั้งสองคนนะคะก็เป็นตัวแทนจากบ้านโซ่รักอัคนีค่ะ
ค่ะ
character ในเรื่องเล่นเป็นใครอะไรยังไง
ของน้ำหนึ่งรับบทเป็นไฟอาจิมาวาทินวานิชค่ะก็คือเป็นน้องเล็กคนสุดท้องของของบ้านวาทินวานิชเลยค่ะ character ในเรื่องก็จะเป็นคนแบบเขาจะเป็นคนใจร้อนปากไว
อืม
ปากแข็ง อารมณ์ร้อน
ปากอะไรอีกปากอะไรอีก
อ่า
<laughs> ทุกอย่างที่เป็นไฟ
อ่าพี่เป็นไฟ
ประมาณนั้นค่ะ
พร้อมไหมเลย
พร้อมเผาทุกคนเลยอ่าค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะของเนยรับบทเป็นกะเพราค่ะก็คือจะเป็นลูกของคนงานในเหมืองของพ่อเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราโตอย่างเงี้ยเราก็อยากจะกลับมาแบบทดแทนบุญคุณมาทำงานช่วยในเหมืองแต่ว่าไม่ถูกกันค่ะคือเขาร้ายมาเราก็จะแบบ
อ๋อ
ใส่คืนทันทีแบบไม่ยอมกัน
ใส่เข้าหน้าเลยค่ะ
อ่า
ใส่
แต่ก็นะ
มี
แสดงว่าต้นเรื่องคือต้องฟาดฟันกันก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็น feel แบบว่า มันจะเป็น mood ความสนุกอีกแบบหนึ่งมี feel ขิงก็ราข่าก็แรงอะไรแบบนี้เธอร้ายมาฉันร้ายกลับฉันก็ไม่ยอมนะอะไร
อ่า
ใช
อย่างเงี้ย
ซึ่งเห็นจากใน
่
teaser แล้วคู่อื่นพี่ๆเขาแบบดูเป็น feel หวานแต่ของเราก็คือ feel
ตีกันเลย
ใช่
feel ตุ๊บตับ
หนูเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองได้ไหมคะ
อ่า
อ่ะยังไงมาเลยลูก
อ่า
ช่วยทนุถนอมน้องด้วยนะคะ
ไม่ค่ะคือในเรื่องที่เห็นนะมันจะเป็นเรียงไทม์ไลน์มาใช่ไหมคะพี่คนอื่นอ่ะเขาบุกป่าฝ่าดงเขา เขาผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเขารักกันแล้วแต่ของเราอ่ะใน
อ่า
วี ที อาร์ มันยังเป็นต้นเรื่องอ่า
อ๋อ
มันก็จะอาเจียจ้าอาเจียกันนิดนึงแต่ว่าสุดท้าย
อ่า
รักกันแน่
อ่า
แต่กี่โมงอันนี้ไม่รู้ต้องไปรอลุ้นเอาต้องติดตามทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ
อ่าแสดงว่าจะมีจุดที่ทำให้รักกัน
มีค่ะ
ต้องรอแบบหลายตอนไหมกว่าจะได้รักกัน spoil นิดนึงสิ
หลายตอนไหมเท่าที่แบบว่าเราได้อ่านนิยายแล้วที่แฟนๆเขาได้อ่านนิยายมาแล้วเขาบอกว่าอุ้ยเกือบท้ายเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ท้ายเรื่องขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ ใช่ มันเหมือนมันจะมีแบบจุดเล็กๆเอ้ยนี่รักยังเอ้ยนี่ชอบยังแบบหยอดหยอด
อ่าแต่ เหมือนระหว่างทางมันก็จะมีจุดให้แบบอุ้ยได้อมยิ้มได้แบบการจากการแกล้งหยอกเอิญอย่างสูใน
อ๋อ
วี ที อาร์ ก็จะมีจังหวะแบบอุ้ยเอาหน้าไปใกล้ไปแกล้งเขาอะไรอย่างงี้
แสดงว่าก็ยังจะมี moment ฟินๆให้ได้ดูอยู่ใช่ไหมไม่ได้ตีกันให้แบบ
เสิร์ฟอยู่
อย่างเดียว
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะมีแน่นอนให้ทุกคนได้แบบเอ้ยได้อมยิ้มกันบ้าง
อ่า
เนยมีอะไรจะพูดไหมคะ
หนูล่ะค่ะหนูก็รอรอบทที่พี่ๆเป้าหาอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเป็นบทแบบนั้น
อ่า เออ แล้วจินตนาการไว้ล่วงหน้าไหมถ้าเกิดต้องแบบมีซีนน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กจะเขินจะอะไรกันไหมอ่ะ
อ๋อ สำหรับหนูคิดว่าเขินค่ะ
อ๋อ
เหมือนพวกเราอะแบบว่าตอนอยู่ในวงใช่ไหมคะก็ทำงานด้วยกันแต่ว่าใน
อืม
part ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบแสดงที่ที่เข้าฉากแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันมันน้อยมากค่ะแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเอ้ยครั้งนี้ก็อาจจะมีความเขินด้วยความมันยังแบบว่า
อืม
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช
อ่า
่
เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน สมมติว่าสมมติพี่ๆทุกคนมีเพื่อนสนิท แล้วแบบเอ้ยเป็นแฟนกันหรือ
อ่า
อ๋
เปล่าอ่า
<laughs>
ก็จะมีความสมกึงสมกากันนิดนึง
อ สมมติสมการกันนิดนึง
มันเป็นแปดปีที่หลาย ๆ คนรอคอย เพราะว่ามันโดนจับจิ้นมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอย่างนี้เหมือนแบบ
เออสมัยตอนเป็นไอดอล
มันมันเป็นจริงเกิดขึ้นยังไงคะ
เป็นซีรีส์เป็นจริงใช่ไหมคะซีรีส์เป็นจริง
ซีรีส์เป็นจริงซีรีส์เป็นจริง
หรือมีอะไรที่เป็นจริงมากกว่าซีรีส์อ่า
ไม่มีอะไรที่เป็น
ซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์ค่ะ
เอาซีรีส์ก่อนอย่างอื่นก็ค่อยลุ้นกันหลังจากนี้ถูกป่ะ
อืมเฮ้ย
เฮ้ยหมายถึงลุ้นรอลุ้น
แฟนๆรอคอยนะ
ลุ้นซีรี
ว่าซีรีส์เป็นยัง
ส์
อ๋
ไง
อ่า
อ่า
อ
อ่ะ
เป็น
อ่ะ
แฟนๆ
เป็น
ดีใจ
รอคอย
ไงบ้างคะ
ไหม
moment ใน
อ่า
เออ
นิยายอย่างนี้
เราได้เสิร์ฟแล้วงี้
ก็ถือว่าจาก feedback เนาะคือทุกคนก็ดูแบบดีใจเพราะเหมือนเขาเขามีภาพทิปของเขาในหัวกันมาตั้งแต่แบบว่าสมัยอยู่ในวง
อืมใช่ ใช
อ่า
อ่าแอบจิ้น
่
อ่า
อืม
แล้วพอเราได้ประกาศซีรีส์ออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีวลีหนึ่งขึ้นมาว่าอุ้ยตอนนี้แบบน้ำหนึ่งเนยเสรี
อ่า
อ่า
อืม
เป็นการจิ้นแบบถูกกฎหมาย
ใช่
อ่า
แบบภาพไม่ต้องตัดต่อแล้วนะ <laughs>
อะไรแบบ อ่าใช่
ไม่ไม่ต้อง edit แล้ว
ไม่ต้องกาว
ใช
ตอนนี้มาได้
เองแล้ว
่
เลย แสดงว่าแฟนๆจะสมหวังกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่
หนู
ถ้าจาก production แล้วแล้วก็แบบจากความตั้งใจของทุกคนแล้ว
อืม
เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทุกคนแบบว่าสมการรอคอยค่ะ
อ่า
ทั้งของเราแล้วก็ของพี่ๆอีกสามเรื่องด้วย
อืม
จริงๆแล้วเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราแบบชอบอะไรที่สุดเหรอคะพอเราอ่านเรื่องราวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยรักจังเลยเรื่องนี้
อืม สำหรับหนูหนูชอบความที่แบบมันมาแบบว่าตีตีกันก่อนค่ะมันไม่ได้มาแบบหวานก่อนเราจะแบบว่าเชื่อเฉือนกันก่อน
อืม
อ่า
แบบแกล้งกันไปแกล้งกันมาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็จะแบบเอ๊ะไปพลิกรักกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่ถามว่าเอ๊ะมันจะรักกันไหมมันก็ทำให้ทุกคนแบบว่าได้ลุ้นว่าเมื่อไหร่ล่ะจุดไหนที่แบบว่ามันจะพลิกแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วเราชอบอะไรชอบเขา
อืม
เอ้ย
ไอ้
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ professional มาก
เอาแบบผิวเผลอไงเอาแบบผิวเผลอไง
สาววายยัดเงินมาหรือเปล่าคะเนี่ยอาของน้ำหนึ่งก็จะชอบเป็นในเรื่องของของความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะ
เผื่อหลุด
เรารู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเรื่องยันปลายเรื่องอะมันมีสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ติดตามความการพัฒนาความสัมพันธ์ของของคู่เราไปเรื่อยๆด้วยได้แบบเอาใจช่วยได้อมยิ้มจนวันหนึ่งเขาแบบสมหวังรักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ่าฝากให้ติดตามเนาะทั้งแฟนๆช่องเจ็ดทั้งแฟนๆที่จะได้ดูทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ Four Elements นะคะทั้งดินน้ำลมไฟเลยสำหรับของพวกเราก็จะเป็นตอนโซ่รักอัคนีนะคะตอนของไฟนะคะสามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ค่
อืม
ก็ฝากด้วยนะคะ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยกัน วันนี้มันก็เดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็อยู่ใน process ของขั้นตอนการผลิตนี่แหละค่ะ ยังไงก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอน แล้วทุกคนก็จะได้ระหว่างที่เราดูเรื่องอื่นอะ ตัวละครในเรื่องอื่นก็จะมาโผล่ในแต่ละเรื่องด้วยอ่าแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเราอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ท้ายเป็น
อ่า
อืม
เรื่องที่สี่หรือเปล่าจะแบบคิดถึงหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเลยค่ะในแต่ละเรื่องพวกเราจะมีการไปโผล่ว่าแบบแบมแบม
อ่า
แบบว่าแบมแบม
ว่าแบบไหน คนนะชอบสับมาก
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมองตรง
ะ
มองตรงหน่อยนะลูก
ฝั่งฝั่งซ้ายก็หลุกไล่จากฝั่งซ้ายมาเลยลูก
หนึ่งสอง สามโอเคค่ะ ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งค่ะ ตรงกลางได้เลย
เออ เออเราก็เลยรู้สึกว่า เออเราก็เลยพูดประโยคประโยคเราเข้าใจไปแล้วว่าได้แล้ว